เปิดลงทะเบียนแล้ววันแรก ลงทะเบียนหนี้นอกระบบแล้ว 22,090 ราย มูลหนี้กว่า 935 ล้านบาท ลงทะเบียนถึงวันไหนทำอย่างไรบ้าง ฟังรายละเอียดในคลิป นายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่า กระทรวงมหาดไทยเริ่มเปิดรับลงทะเบียนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาหนี้นอกระบบผ่านระบบออนไลน์ และเปิดรับลงทะเบียนด้วยตนเอง ที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบทั่วประเทศ ณ ศาลากลางจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ และสำนักงานเขตของกรุงเทพมหานครทุกแห่ง รวมทั้งช่องทางสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 โดยเริ่มในวันนี้เป็นวันแรก โดยตลอดทั้งวันมีผู้มาลงทะเบียนผู้ได้รับความเดือดร้อนจากหนี้นอกระบบ ทั้งในระบบออนไลน์และเข้าไปขอรับบริการ ณ ศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบทั่วประเทศเป็นจำนวนมาก โดยมีพื้นที่จังหวัด 5 ลำดับแรกคือ 1 กรุงเทพมหานคร มีผู้ลงทะเบียน 1,529 ราย เจ้าหนี้ 879 ราย มูลหนี้ 78.48 ล้านบาท 2 จังหวัดสงขลา มีผู้ลงทะเบียน 959 ราย เจ้าหนี้ 507 ราย มูลหนี้ 55.36 ล้านบาท 3 จังหวัดนครศรีธรรมราช มีผู้ลงทะเบียน 910 ราย เจ้าหนี้ 557 ราย มูลหนี้ 27.64 ล้านบาท 4 จังหวัดนครราชสีมา มีผู้ลงทะเบียน 822 ราย เจ้าหนี้ 351 ราย มูลหนี้ 23.53 ล้านบาท 5 จังหวัดสมุทรปราการ มีผู้ลงทะเบียน 572 ราย เจ้าหนี้ 293 ราย มูลหนี้ 23.70 ล้านบาท นายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า ปัญหาหนี้นอกระบบนั้น เป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับปากท้องของประชาชน แต่กลับมีผู้ไม่ประสงค์ดี ใช้วิกฤตมาเป็นโอกาสขูดรีดข่มเหงประชาชน ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย จึงขอเน้นย้ำไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ หน้าที่ฝ่ายปกครอง กำชับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน ร่วมกันเฝ้าระวังสอดส่องบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีพฤติกรรมเป็นผู้กระทำความผิด เพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้อง อย่าลืมนะคะ ใครที่เป็นหนี้นอกระบบและอยากลงทะเบียน ให้ไปติดต่อได้ที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบทั่วประเทศ ณ ศาลากลางจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ